ก็ยังไม่ปกติเท่าไหร่นะคะชาวบ้านก็ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเราเรายังอยู่ในความไม่มั่นคงเท่าไหร่เนาะก็ใช้ชีวิตแบบยังหวาดระแวงอยู่
บางทีวันหนึ่งอะข่าว ว่าจะยิงกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ ระแวงอะค่ะขายไปก็พร้อมจะวิ่งไปทันทีอะค่ะเพราะว่าบางทีเราขายขายอยู่อ่าเสียงฟ้าร้องมันก็เหมือนเสียงเสียงระเบิดเนาะบางทีก็ระแวงกันอย่างเงี้ยขายก็พร้อมจะวิ่งทุกทุกครั้งอะค่ะ
คือที่ไม่เชื่อหมายถึงว่า คือไม่เชื่อว่ามันจะจบง่ายหรือไม่จบหรือมันจะยืดเยื้ออะไรประมาณนั้นนะครับก็รัฐบาลก็ยังไม่ชัดเจนว่า จะให้จะให้จบหรือไม่จบ ทหารเขาก็ให้ตึงอย่างเดียวตึง
ผมว่าไม่ปกติ เพราะว่าพื้นที่เรายังไม่ได้ครบ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ต้องให้แบบว่าให้เขากั้นรั้วให้เรียบร้อยก่อน
อืม
กั้นรั้วเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลตรงนี้ไง
คุณผู้ชมคะเสียงของผู้ค้าในจังหวัดสุรินทร์สอดคล้องกับข้อมูลนะคะว่าเวลานี้เศรษฐกิจในพื้นที่หายไปค่ะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากรายได้ที่หายไปแล้วนะคะก็ยังมีผลกระทบด้านอื่นๆอีกด้วยค่ะคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่านะคะลงพื้นที่ไปสัมผัสชีวิตของชาวบ้านที่ริมชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งพบว่าความไม่สงบในพื้นที่ส่งผลต่อชีวิตและครอบครัวแบบกระทันหันด้วยนะคะ
จากการพูดคุยกับผู้ค้าในตำบลกาบเชิงนะครับตอนนี้ร้านค้ากลับมาเปิดเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแต่บรรยากาศอย่างที่ทุกคนเห็นว่าค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับเนื่องจากหลายคนในพื้นที่ยังไม่กล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยครับสิ่งที่ตามมาก็คือรายได้ที่หดหายไปของร้านค้าซึ่งจำเป็นที่จะต้องลดรายจ่ายครับไม่ว่าจะเป็นการปรับลดจำนวนพนักงานหรือแม้กระทั่งการลดเงินเดือนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลกระทบจากการปะทะบริเวณเหตุชายแดนแม้สถานการณ์ที่ภาครัฐจะระบุว่าเป็นปกติแล้วจะเกิดขึ้นก็ตามครับ
ไม่ปกติแล้วครับ ขายของครึ่งวันได้ห้าหกร้อยวันหนึ่งได้แปดร้อยอย่างนี้
อืม แล้วเถ้าแก่ว่าไงมั่ง
แกแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกเข้าใจ
อืม
ตอนนี้ก็เติมเฉพาะของที่หมด
ของที่หมด
ไม่มีสต็อกคือให้หมดเชลฟ์ก็ค่อยสั่งใหม่
อืมเพราะว่าอะไรครับ
มันเหมือนเราสั่งมาอย่างนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้นแต่มันไม่มีลูกค้ามาซื้อ เมื่อก่อนก็มีสองคนมีแม่บ้านด้วยแต่เดี๋ยวนี้แม่บ้านเขาไม่ได้มาทำแล้ว
อืมไม่ได้มาทำตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ ตั้งแต่ช่วงนั้นแหละสองคนก็ตกวันเป็นพันแล้ว
อืม
มันขายได้วันบางวันก็เจ็ดแปดร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ภาระก็ตกอยู่ที่เถ้าแก่
แล้วเรา
ก็รอดูว่าถ้าสถานการณ์ปกติเหตุการณ์มันรายได้มันดีขึ้นก็เดี๋ยวก็ให้เขากลับมาทำอยู่
อืม
เพราะกังวลต่อความสงบในพื้นที่ริมชายแดน ปิดเทอมนี้วิโรจน์ส่งลูกชายสองคนไปอยู่กับแม่ชั่วคราว นี่เป็นอีกความไม่ปกติที่ผู้เป็นพ่อต้องห่างจากลูกนานเป็นครั้งแรก เพื่อยืนยันถึงความปลอดภัย
อยากกลับบ้านอยู่นั่นแหละก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดเทอม โอเค
เคยไกลห่างกับลูกแบบนี้
ไม่เลย ไปไหนก็ผมก็พาไปตลอดเหมือนไปอยู่สารคามกาฬสินธุ์อะไรก็พากันไปตลอดไม่เคยแยกกันอย่างนี้
อืม อืม
ใช่ครับอันนี้อันนี้ครั้งแรกเลย
อืม
ตั้งแต่มีการสู้รบมา ถ้าลูกไปอยู่ไกลก็ให้แต่เขาปลอดภัยไปอยู่กับแม่เขาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ สถานการณ์ดีก็ค่อยกลับมาถึงเวลาเปิดเทอมอะไรเงี้ยครับครับ
คิดถึงไหม
คิดถึง เคยนอนอยู่ด้วยกันทุกวัน
อืม
ไปไหนก็ไปด้วยกันทุกวัน ตอนนั้นลูกอยู่โรงเรียน แล้วพอได้ยินเสียงลูกปืนตกก็วิ่งไปรับที่โรงเรียนเด็กทั้งหมดอะมาถึงบ้านหมดแล้ว แล้วไลน์เพิ่งเด้ง สิบหกสิงหา เขาก็ให้สั่งให้กลับมาภูมิลำเนาได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อยู่มาสักพักก็มันก็จะมีการอันนี้อีก สั่งให้เตรียมอพยพอีกตลอดตลอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเหตุการณ์อย่างนั้นอยู่สถานการณ์อย่างนี้ก็เขาไม่ได้เรียนช่วงนี้ปิดเทอมก็อยากให้เขาไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงเราก็ตัวเองคนเดียวก็ยังไงก็รอด เราแบบไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยเราก็ยังเราก็ต้องมีหน้าที่ช่วยชาวบ้าน อพยพออกจากหมู่บ้านด้วยเราก็ต้องไม่ต้องพะวงเออลูกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พี่น้องนะครับที่ไม่ฝันกำลังใจกับชลบชุมชนบ้านกันตวงหมู่ที่เก้า
อันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกบทบาทหนึ่งที่เพิ่มมาจากสถานการณ์หลังปะทะเลยไหมครับพี่วิโรจน์
ใช่ครับใช่ใช่อยากอยู่ดูแลหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืม คือตอนที่เกิดเหตุปะทะตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไม่ได้ออกจากหมู่บ้านไป
ไม่ได้ไม่ได้ออกครับอยู่นี่ตลอดตั้งแต่เริ่มปะทะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เลย
อืมถ้าจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดทำงานค่อนข้างหนัก ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่แบบนี้ด้วยนี่
แย่ครับ
อืม
ภาพร่างกายมันพักผ่อนไม่เพียงพอไง ใช่
อืม
จากเมื่อก่อนเราก็คิดว่าหนักแล้วอันนี้ก็มีเสริมมาอย่างนี้อีกทุกวันนี้ก็เครียดแต่เรื่องนี้แหละ เดี๋ยวไม่รู้จะมีการปะทะอะไรกันอีกวันไหนอย่างนี้นะเราก็ต้องระแวงตลอดเวลา
ตลอดทั้งวันที่ผมอยู่ที่นี่นะครับสิ่งที่สัมผัสได้จากชาวบ้านเลยก็คือพวกเขากลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับแต่เป็นความพยายามทำให้ปกติภายใต้สภาพเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ภายใต้การใช้ชีวิตที่ยังต้องจับตาสถานการณ์วันต่อวันสิ่งที่พวกเขาต้องการเหมือนกันมากที่สุดนะครับก็คือการทำให้ความขัดแย้งในครั้งนี้จบลงโดยเร็วไม่ว่าจะเป็นการเจรจากันของทหารที่อยู่ริมแนวชายแดนทั้งสองประเทศหรือการเจรจากันภายใต้ข้อตกลงของรัฐบาลทั้งสองประเทศก็ตามครับ
นั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ขอบคุณคุณรุ่งโรจน์ด้วยนะคะ ที่ขยายเห็นถึงภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ณเวลานี้ ซึ่งแน่นอนนะคะ ก็ต้องรอการพูดคุยทั้งเวทีการพูดคุยการเจรจา แล้วก็ความคืบหน้าในการแก้ปัญหาของทั้งสองประเทศด้วยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในที่ประชุมวุฒิสภาด้วยเหมือนกันนะคะ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ค่ะ ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญกฎหมายภายในประเทศ หลังจากที่ไม่พบหลักฐานที่ได้ขอความเห็นชอบจากครม.นะคะ ซึ่งก็มีการพูดคุยถกเถียงประเด็นนี้กันอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ว่าการทำประชามติเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ต่อจากนี้เนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่ มีความละเอียดอ่อนอะไรอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะในการประชุมวุฒิสภานะคะ ซึ่งมีนายมงคลสุรสัจจะเป็นประธานวุฒิสภา เป็นประธานในที่ประชุมวาระการพิจารณานะคะ ก็คือเรื่องของข้อดีข้อเสียเลยค่ะ ของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม กับ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญที่ถูกถกเถียงกันในวุฒิสภาด้วยทางด้านของนายคำนูนสิทธิสมานค่ะ ในฐานะของกรรมาธิการก็ได้กล่าวถึงประเด็นที่มีความชัดเจนในทางด้านกฎหมายนะคะ ก็คือการทำ เอ็ม โอ ยู นั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายไหมซึ่งถือได้เลยนะคะว่า เอ็ม โอ ยู นั้นเป็นสนธิสัญญา และจากการตรวจสอบในรายละเอียดของที่มาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็จะพบว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่ขัดกับรัฐธรรมนูญ ระเบียบสำนักนายก มติคณะรัฐมนตรี และขัดกับบันทึกการประชุม เจ บี ซี ครั้งที่สอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยนะคะ เนื่องจากมีข้อกำหนดต่อกระบวนการการจัดทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ ต้องส่งให้ครม.เห็นชอบแต่ว่าการตรวจสอบค่ะไม่พบว่ามีการเสนอให้ครม.เห็นชอบนะคะ มีเพียงแค่การเสนอให้รับทราบเท่านั้น ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดบทบัญญัติไว้ชัดเจนรวมไปถึงบันทึกของการประชุม เจ บี ซี ครั้งที่ สอง เอ เมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสาม ที่ระบุว่าเมื่อจะทำ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฝ่ายจะต้องเสนอ เอ็ม โอ ยู ต่อรัฐบาลของตนเพื่อขอความเห็นชอบด้วยนะคะซึ่งนายคำนูนค่ะก็ชี้แจงต่อด้วยนะคะว่าปัจจุบันนั้นมีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ้าหากครม.เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญก็ต้องหาคำตอบเบื้องต้นครม.อาจจะตั้งคำถามไปยังกฤษฎีกาและนำเอกสารหลักฐานทั้งหมดไปให้พิจารณานะคะว่ามีความสมบูรณ์ถูกต้องบกพร่องหรือไม่ ส่วนผลที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรครม.ก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงหรือตัดสินใจได้ในขณะที่ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ กมธ.ก็ได้ตรวจสอบในประเด็นเดียวกันและพบว่าค่อนข้างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญไม่เหมือนกับ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นะคะที่สุ่มเสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะหลังจากมีการรายงานผลการพิจารณาเบื้องต้นนะคะกมธ.ก็ได้เสนอให้ที่ประชุมวุฒิสภาได้พิจารณาความเห็นชอบโดยขยายเวลาการพิจารณาศึกษาออกเป็นกรณีพิเศษอีก เก้าสิบ วันเพราะว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อนด้วยค่ะ